อันนี้ก็คือเรื่องของพายก็คือค่าคงตัวพาย ซึ่งเราก็เรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้จะพยายามพูดให้มันมีเนื้อหามากยิ่งขึ้น กว่าที่เรียนกันอยู่ตอนประถมแล้วก็มัธยม ซึ่งพายเนี่ยก็คือค่าคงตัวทางคณิตศาสตร์ ซึ่งใช้สัญลักษณ์เป็นตัวอักษรกรีกพายอันนี้ก็คือเป็นการแทนอัตราส่วนของเส้นเอ่อ circumference เส้นรอบเส้นรอบวงกลม ก็คือระยะทางที่รอบวงกลม หารด้วย diameter diameter ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลาง ก็คือระยะทางที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม แล้วก็ลากจากวงของวงกลมจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง นั้นค่าพายเนี่ยก็คือ circumference หารด้วย diameter แต่ทีนี้บางคนเขาก็มีอีกอันหนึ่ง ซึ่งมันก็นิยามคล้ายๆค่าค่าพายแต่ว่ามันต่างกันนิดนึง เราเรียกว่า tau ซึ่ง tau เนี่ยก็จะเป็น circumference หารด้วย radius เห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ใช่ diameter แล้วแต่ว่าเป็น radius แทน ซึ่งซึ่งสอง radius เนี่ยถึงจะเท่ากับหนึ่ง diameter นั้น tau เนี่ยก็เท่ากับสองพาย โอเค อันนี้ทำให้เรามารู้จักเพื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับ tau คุ้นเคยแต่กับค่าพาย ซึ่งอันนี้ก็จะวาดรูปก็จะเห็นว่ามันมี circumference ก็คือตัว C ก็คือวงกลม R นี่ก็คือรัศมี radius แล้วก็ D ใหญ่เนี่ยคือ diameter ซึ่งถ้าเป็นค่าพายเนี่ยก็เป็น C หาร D ก็คือ circumference หาร diameter ทีนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบว่ามันค่าพายเนี่ยมันเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้า ก็ไปเรื่อยๆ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 เลย มันไปได้ต่อได้เรื่อยๆเลย ซึ่งไอ้ค่าพายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจำนวน irrational number คือจำนวนอตรรกยะ เพราะว่ามันไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างง่ายของจำนวนเต็มสองอันได้ นั้นถ้าเราเห็นว่าค่าพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อันนั้นเป็นแค่ approximation แล้วมันอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดว่าค่าพายเนี้ยเป็นจำนวนตรรกยะ แต่มันมหัศจรรย์มากที่ว่ามันเป็นจำนวนอตรรกยะ คือมันเป็น สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า แล้วก็ไปเรื่อยๆ โอเค แต่ทีนี้ก็มีคนพยายาม approximate ค่าพาย ซึ่ง ในหนังสือ ประถมก็อาจจะใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แทนค่าพายหรือ บางทีก็ใช้ สามห้าห้า หารหนึ่ง หนึ่ง สาม หรือบางทีวิศวกรเขาอาจจะนิยมใช้ สาม แทนเท่ากับค่าพาย อันนี้ก็จะเป็นมีมที่ล้อกันเฉยๆ แต่ว่าอันนี้หมายถึงว่าเพื่อความง่ายเป็นการประมาณคร่าวๆ ก็ประมาณนี้ โอเค ซึ่ง เรายังสามารถเขียนค่าพายเนี่ย โดยมันมีความสัมพันธ์กับกับ Wallis Product จะเห็นว่า ถ้ามันเป็น infinite product ก็คือผลคูณ ที่คูณกันไปเป็น infinity เนี่ย เราจะสามารถแทนค่าพายได้ ซึ่งมันก็สามารถเขียนได้เป็นอันนี้ อันนี้คือ Wallis product ซึ่งกระจายข้างล่างก็จะได้เป็นอันนี้ ก็อย่างเช่น Wallis product เนี่ยก็จะเขียนเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามัน มัน approximate ประมาณ มันเท่ากับ พายส่วนสอง นั้นถ้าเราเอา สอง ไปคูณของฝั่งขวาเนี่ย มันก็จะเท่ากับค่าพาย จะเห็นว่า Wallis product เนี่ย มันสามารถ represent ค่าพายได้ โอเค แล้วก็ ค่าพายเนี่ย มัน ปรากฏใน ในหลาย ในหลายแห่งในสมการหลายแห่งทั้งคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ ทั้งกฎของคูลอมบ์ กฎของสี่พวกสี่พายเอปซิลอนศูนย์อะไรเงี้ยที่เจอใน คูลอม law หรือ สูตรต่างๆ ทางคณิตศาสตร์การหาปริมาตรทรงกลม หาความยาวทรงกลม แล้วก็อื่นๆด้วย ซึ่งบางทีมันมันดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับวงกลมเลย แต่ว่าเราก็พบค่า พาย ซึ่งจริงๆ ถ้าเราสืบย้อนมาดีๆ แล้วมันก็จะอาจจะ มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันอะไรประมาณนี้ เราต้องลองไปดูในรายละเอียดอีกที แล้วก็เรายังเจอค่าพายในเอกลักษณ์ของออยเลอร์อีกก็คือ e เท่ากับ e ยกกำลัง i พายบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ แล้วก็ มีคนสงสัยกันว่าค่าพายเนี้ยเป็น normal number หรือเปล่า normal number เนี่ยก็หมายถึงว่า จำตัวเลขในค่าพายเนี่ยมัน uniform uniform distribute ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันอาจจะเป็น normal number ก็ได้ ซึ่ง มันยังไม่มี การพิสูจน์ที่แน่ชัด โอเค และอันนี้ก็จะจบ แต่ว่าที่ต้องเน้นย้ำก็คือว่าค่าพายนี้เป็นจำนวนอตรรกยะ ก็คือเราสามารถเขียนมันได้ ไปเรื่อยๆเป็น สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า ที่เราเห็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อันนี้มันเป็นการ approximate เฉยๆ แต่จริงๆแล้วค่าพายเป็นจำนวน อตรรกยะ ก็จะจบเรื่องของค่าพาย ประมาณนี้ครับ